ดีเจอ้อมค่ะ
สนับสนุนโดย สี่สิบ ปี ปตทสผสร้างความมั่นคงทางพลังงาน เพื่อเป็นพลังให้ทุกชีวิต
มา playlist ในช่วงเมง <coughs> ไม่ช่วงเมงอะไรล่ะชั่วโมงเย็นของเรานะคะที่คุณผู้ฟังขอเอาไว้นะคะอ่ะทยอยทยอยเปิดกันไปนะคะส่วนใครที่ รอเอ่ออีกหลายเพลงสักครู่นะคะเรายังพอมีเวลาค่ะให้คุณได้เตรียมตัวฟังเพลงไปพร้อมๆกันแล้วก็เตรียมเก็บโต๊ะกลับบ้านตอนหกโมงเย็นนะคะระหว่างนี้ค่ะตั้งคำถามให้ตัวเองกันไว้ละกันจะจ่ายดอกเบี้ยบ้านแพงไปอีกทำไมย้ายบ้านมาอยู่กับออมสินจ่ายดอกเบี้ยน้อยลงเงินเก็บก็มากขึ้นกับสินเชื่อเคหะรีไฟแนนซ์จากธนาคารออมสินค่ะอัตราดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ต่อปีในวงเล็บนะคะสามเดือนแรกสำหรับวงเงินกู้ตั้งแต่ หนึ่งจุดห้าศูนย์ ล้านบาทขึ้นไปอัตราดอกเบี้ยเฉลี่ยสามปี สองจุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีผ่อนสบายสูงสุดสามสิบปีค่ะ ยื่นกู้ได้ตั้งแต่วันนี้นะคะไปจนถึงสิบห้าตุลาคมนี้ โดยได้อนุมัติและจัดทำนิติกรรมสัญญาภายในวันที่สิบห้าพฤศจิกายนนี้ที่ธนาคารออมสินทุกสาขาและ แอปพลิเคชัน MyMo สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอส บี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช หรือ จี เอส บี Contact Center หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้า เงื่อนไขเป็นไปตามที่ธนาคารกำหนดรู้ก่อนกู้กู้เท่าที่จำเป็นและชำระคืนไหวเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคมธนาคารออมสินธนาคารเพื่อสังคมอย่าลืมนะคะตั้งคำถามเอาไว้ จะจ่ายดอกเบี้ยบ้านแพงไปอีกทำไม
พุทโธพุทโธอย่าลืมโทรนะ
สนับสนุนโดย อาหารแมวคานิว่าถูกใจคนรู้ใจแมว และโปเต้ปาปริก้า คอนเน่ กรอบอร่อย สนุกไปด้วยกัน
คืนนี้ full team นะคะคุณผู้ฟังสามทุ่มถึงห้าทุ่มกับเผือกเติ้ลและก็หอมนะคะฟังไปพร้อมๆกันแล้วมาดูซิว่าโพลของเราคืนนี้จะเป็นเรื่องที่ว่าด้วยเรื่องอะไรค่ะ ฟังไปกับอาหารแมวคานิว่าหอมอร่อยโซเดียมต่ำไม่เค็มโปเต้ปาปริก้าคอนเน่กรอบอร่อยสนุกไปด้วยกันอย่าลืมหมายเลขโทรศัพท์ศูนย์ สอง หก หก ห้า แปด สาม เจ็ด สามค่ะ
พุทโธพุทโธอย่าลืมโทรนะ
ประเวศนะคะสักครู่เดี๋ยวก็ทยอยทยอยเปิดแล้วก็จะมีนุนิวด้วยนะคะรวมไปถึงอยากอินเพลงรักสำหรับซีซั่นห้านะคะตอนนี้ห้าโมงเย็นกับอีกสามสิบแปดนาทีวันที่ท้องฟ้าอื่นๆแต่ฝนอาจจะไม่ตกพักบ้างก็ได้ให้มีโอกาสให้น้ำมีที่ระบายออกกันสักนิดหนึ่งนะคะตอนนี้ก็เอาใจช่วยสำหรับในส่วนที่ เอ่ออยู่ติดแม่น้ำแล้วก็มีน้ำทะเลที่หนุนในช่วงวันสองวันที่ผ่านมาว่าขอให้ทุกอย่างผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะอย่าลืมนะคุณผู้ฟังเดินทางไปไหนมาไหนขอให้คุณ โชคดี ไม่ได้ใช้แค่โชคอ่ะก็คงจะต้องใช้สติที่เยอะที่สุดเพราะอุบัติเหตุบางทีเราระวังแต่ถ้าอีกคนไม่ระวังมันก็ช่วยไม่ได้จริงๆแต่อย่างน้อยมันจะบรรเทาความเสียหายขอให้เจอคนที่ไม่ใจร้ายกับคุณตลอดการเดินทางกลับบ้านพักผ่อนนะคะแล้วพรุ่งนี้เจอกันเหมือนเดิมสวัสดีค่ะ
E F M D J Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ
สนับสนุนโดยปตทสผ
เป็นพลังที่มั่นคงไม่หวั่นไหวล้นฟ้าท้าทาย
ฉันเคยได้ยินว่าแสงเหนือช่างงดงาม และมันคุ้มค่าที่ชีวิตหนึ่งควรได้เจอ แต่มันก็อยู่นอกเหนือความพยายาม